ภาวะสิ้นยินดีเกิดจากอะไรนะครับ คลิปนี้เราจะลงลึกกันนิดนึงถึงการทำงานของสมองเลยนะฮะข้อมูลเอามาจากงานวิจัยอันนี้นะครับ ไปตามอ่านกันได้นะครับข้ออย่างแรกนะครับ ต้องเข้าใจการทำงานของสมอง ส่วนแรกก่อนคือส่วนเรียกว่า nucleus accumbens หรือเรียกว่า NA แล้วกัน สมองส่วนนี้สารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องคือโดปามีน นะครับ มันคือสมองส่วนเรื่องของวงจรของรางวัลหรือ reward system นะครับ มันคือการที่สมมุติเรากินของอร่อยแล้วกัน เรากินของอร่อยเรารู้สึกฟิน โดปามีนจะหลั่งที่สมองส่วนนี้ทำให้เราต้องการที่จะกินอีก ไม่ใช่ชอบนะ แต่ว่า want ที่จะกินอีกนะครับ ก็ทำให้เรา เหมือนอยากจะกินมันอีก แล้วก็เรียกว่า positive reinforcement นะครับ ทีนี้การทำงานของสมองส่วนนี้มาทำงานลดลงนะครับทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้ motivation ในการใช้ชีวิต หรือความต้องการในการใช้ชีวิตเราเนี่ยมันน้อยลง นะครับ นี่คือสิ่งแรกที่เกิดขึ้น สิ่งที่ 2 ที่เกิดขึ้นสมองอีกส่วนหนึ่งจะทำงานมา compensate สิ่งนี้ เรียกว่าสมองส่วน VMPFC หรือ ventromedial prefrontal cortex มันจะไปกระตุ้นการทำงานของสมองส่วน NA เนี่ยนะฮะทำให้มันทำงานเพิ่มขึ้นทำให้ motivation เรากลับมา แต่การทำงานของสมองส่วนนี้นะฮะที่เพิ่มขึ้นมันดันไปกดสมองส่วนอารมณ์เรียกว่า amygdala กับสมองส่วน limbic system ทำให้สมองส่วนอารมณ์เราถูกกดนะครับทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้เราไม่สามารถสัมผัสอารมณ์ของเราได้ อารมณ์บวกอารมณ์ลบของเราเลยไม่ได้ถูกสัมผัสมาก เลยเกิดภาวะเรียกว่าภาวะสิ้นยินดี หรือมันไร้อารมณ์นั่นเอง นะครับ อันนี้คือคำอธิบายที่เกิดขึ้น ทีนี้ถามว่าเราทำยังไงกับความเข้าใจอันนี้ได้ อย่างแรกนะครับ คือการปรับสมองที่เป็นต้นตอของปัญหาคือ nucleus accumbens ก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่า dopamine detox ทำยังไงไปดูได้ในคลิปนี้ การทำ dopamine detox จะแก้ไขทำให้ nucleus accumbens ทำงานได้ปกติ สมองส่วน VMPFC ก็จะทำงานลดลง ก็จะกดอารมณ์เราน้อยลง อย่างที่ 2 ที่เราทำได้นะครับ เรารู้ว่าสมองส่วนอารมณ์คือ limbic system กับ amygdala เราถูกกดไว้ นะครับ เราก็สามารถเรียนรู้การรับรู้อารมณ์ของเราได้เรียกว่า emotional awareness จะรู้ผ่านการทำจิตบำบัดก็ได้ หรือว่าผ่านตัวเองก็ได้ในการรับรู้ฝึกเองก็ได้ นะครับ คือการรู้อารมณ์นะครับ เราสามารถรับรู้ได้ง่ายผ่านสังเกตผ่านร่างกายของเราก็ได้ นะครับ บางทีเวลามีอารมณ์บางอย่างก็จะเกิดปฏิกิริยากับร่างกายบางอย่าง เช่นกังวลเราก็จะมีการแบบใจสั่นใจหวิว ปวดตึงกล้ามเนื้อได้ บางคนมีอารมณ์เศร้ามันก็รู้สึกจุกๆที่คอได้นะครับ การรับรู้อารมณ์ผ่าน อาการทางร่างกายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็เป็นการตั้งชื่ออารมณ์นั้นคือ naming emotion นะครับ การรับรู้อารมณ์นะครับ จะแก้ปัญหาการติดสารบางอย่างได้นะครับ เพราะบางทีเราไม่รับรู้อารมณ์ของตัวเอง เราเกิดอารมณ์บางอย่างขึ้นมา บางคนจะจัดการด้วยการใช้สารบางอย่าง เช่น เครียดก็กินเหล้าสินะฮะ หรือว่า กังวลก็กินนอนหลับนอนสินะครับซึ่งมันเป็นทางลัดในการจัดการอารมณ์โดยที่เราตัวเราเองบางทียังไม่รู้สึกถึงอารมณ์นั้นเลยแต่ว่ากินพวกนี้แล้วมันเป็นทางลัดสบายดี พอจัดการตรงนี้ได้ก็จะช่วยลดการดื้อของโดปามีนได้ด้วยนะครับทำให้ภาวะสิ้นยินดีก็ดีขึ้นได้ด้วยเป็นแบบวงจรกลับไปอันข้อแรกได้ด้วย นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับภาวะสิ้นยินดีแล้วก็วิธีแก้ไข นะครับบอกว่าแก้ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าแก้ได้เนี่ยคุณจะมีความสุขขึ้นสัมผัสถึงอารมณ์ทั้งบวกและอารมณ์ลบได้มากขึ้นนะครับ